สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาสวนลุงต้อยสวนฝันใจอีกแล้วนะ แต่อันนี้ไม้ชุดนี้ยังยังกำลังเก็บไว้ตั้งแม่จะยังไม่มีจำหน่ายจ้ะเนี่ย ใบไผ่ตอนเนี้ย ใครเก็บไว้ตอนนี้นะจ๊ะไม่ใส่เสียดายเลยนะเนี่ย ยายพินเคยมาเอาไปขายอยู่จ้ะแต่ขายหมดเก็บไว้ไม่กี่ต้นเนี่ยดูดิจ้ะ สวยจริง ที่เราเอาไปอะเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
บัวข้างล่างก็เยอะเนี่ยนะ
เห็นปะ
เยอะมากเลยข้างล่าง
ตอนนี้เสน่ห์ใบไผ่กำลังมาแรงจ้ะ
ดอกก็ดอกสองดอก
ใบไผ่ใบแปลกเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ อันนี้สวนฝันใจจ้ะหลังสถานีรถไฟไซม้าจ้ะ
จันทร์นี่จันทร์ดูไบ
สวยทุกต้น โอ้โหดูต้นนี้เนี่ย สวยทุกต้นสวยทุกใบจ้ะ อันนี้คือลูกไม้เพาะใหม่หมดเลยนะไม่ใช่ลูกไม้ไม่ใช่ไม้ผ่าจากหัวนะ ฝั่งนี้คือลูกไม้ ลูกไม้หมดเลยจ้ะแต่อันนี้จะเป็นบอนเก่าที่มีชื่อจ้ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นบอนเก่าที่มีชื่อ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เจ้าของเก็บนะจ๊ะ แต่ขอบอกว่าสวยทุกต้นจ้ะไม่ว่าจะเป็นลูกไม้หรือจะเป็นบอนเก่า เดี๋ยวยายพินจะพามาดูชายชนเหลือง อันนี้คือชายชนเหลืองยายพินเคยมาแต่มามืดๆทุกวันเนาะวันนี้มาไวหน่อยก่อนมืด เพื่อนๆมากันได้เลยจ้ะหลังสถานีรถไฟไซม้าเนี่ยจ้ะมาไม่ไกลจ้ะไอ้นี่ชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาชื่อให้ดูก่อน มณีล้อมเพชรโอ้โห สมราคาสมชื่อเลยจ้ะสวย อันนี้ชายชนเหลือง จะบอกว่าที่นี่ ไม้ไม้ป้ายไม้ด่างอะเยอะมากจ้ะ ดูเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีถ้าเขาสวยนะก็สวยแต่เล็กๆเลยนี่เพชรภูตะวัน เอ้ยไม่ใช่เออใช่เพชรภูตะวัน พาไปดูได้ทุกตู้ทุกตู้เลยนะจ๊ะ ในข้างหน้าก็มีอีกจ้ะเดี๋ยวจะพินเปิดให้ดู โอ้โห เห็นไหมจ๊ะ ความสวย สวยจริงๆจ้ะ สวยทุกต้น และนี่ลูกไม้ ลูกไม้เล็ก เดี๋ยวเปิดก่อนนะจ๊ะ อันนี้เขาหนีบไว้ อ๋อไม่ได้หนีบ โอ้โห อันนี้สุดสวยสุดยอดเลยจ้ะ สวยจริงๆตู้นี้ เราจะซื้อปีกเขาก็ขายหรือจะเหมาเป็นตู้ก็ได้จ้ะ สวยละลานตาไปหมดเลยจ้ะ โอ้โห สวยจริงๆ สวยเกินคำบรรยายไปเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ เยอะมาก อันนี้ก็มีอีก วันหยุดสงกรานต์เพื่อนๆไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวหากันได้นะจ๊ะเนี่ย ไม่ไกลจ้ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะจ๊ะ โอ้โห ไม้แต่ละต้นแต่ละตัวเพื่อนๆเอ้ยเห็นแล้วแทบ เห็นบอนกาบแล้วแทบจะก้มกราบเลยความสวย สวยจริงๆทำไมเธอสวยกันขนาดนี้เนี่ย สวยเอาล่ำเอาเหลือเลยจ้ะ เดี๋ยวไปดูคู่ผู้ผสมนะจ๊ะ ตู้นี้จะเป็นบอนป้ายบอนไอ้นี้ เดี๋ยวขอจะเป็นเปิดก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยดูเนี่ย ต้องถ่ายห่างๆเนาะ สวยทุกต้น สวยทุกตู้จ้ะ เพื่อนๆรู้สึกละลานตามั้งไหมเนี่ย เลือกสายพันธุ์ที่ดีมีภัยไปฝักครึ่งจ้ะเดี๋ยวดูเนี่ย อือหือ ไม่ต้องถามหาชื่อเลยแค่ แค่เห็นไอ้นี่ก็สวยจนแบบบาดตาบาดใจแล้ว เดี๋ยวไปถามเจ้าของ ดูที่พื้นดูเสน่ห์จันทร์นะสูงท่วมหัวเลย โอ้ประกายดาวนอนอยู่กับพื้นเลย โอ้อีนี้
อันนี้คือ ไข่สามเนี่ย อันนี้มันน้ำด่างอันนี้มา
อันนี้ที่ยายพินเลือกไว้จะเอากลับไปลพบุรีด้วยกัน ขายไหมอย่างเงี้ยหนูถ่ายคลิปอยู่นะ
นะ
ขายไหมอย่างเงี้ยถ้าลูกค้ามาต้องบอกเขาก่อน
ก็ ก็คือตัวเนี้ยคือ
อ่ะฟังจาก
ที่จะ ที่จะตั้งแม่แล้วก็เดี๋ยวผ่า
อ๋อ
มันจะเป็น step ไงวนแล้วก็จะเป็นตู้เล็กๆที่ราคาย่อมเยาที่ที่ที่บอกอะไม่กล้าบอกราคา
จ้ะ จ้ะ นั่นแหละและอีนี้อีนี้ใช่อีนี้ใช่ศิลาอะไรนะเดี๋ยวก่อน
ศิลานักปราชญ์
อ๋อแพงไหมขนาดเนี้ย
ถ้าขนาดนี้ก็ไม่กล้าบอกราคาป้าถ่ายอยู่ใช่ไหม เนี่ย
นี่ยายพินเกิดเดือนมิถุนาเจ้าของสวนแถวนี้ให้ยายพินเดือนมิถุนาขอบคุณนะจ๊ะ
ให้เลย อืม เนี่ยอันนี้ก็เริ่มด่างแล้วนะ
แค่เนี้ย
นี่ใบกลมแต่ด่างเขียว
ทำไว้อย่างนั้นให้มั่งนะ ถ้า
ได้ได้
จะจะจะทยอยมาเอาอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้ง
ก็ได้กล่าวว่าเดี๋ยวจะทำต้นสวยๆไว้เผื่อป้าเปิดสวน
เปิดแน่นอนเปิดเป็นทางการแล้วจ้ะ
อ๋อเห็นที่ที่ว่าสามไร่อะนะ